วันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนพระอาจารย์คุยในเรื่องเขาบอกว่าตอนนี้พระเกจิสุพรรณเนี่ยกำลังมาเลยนะ
ครับ
นะสุพรรณจริงๆเนี่ยสุพรรณเนี่ยนะครับเกจิของสุพรรณเกจิอยุธยาเกจิอ่างทองนะนครปฐมเยอะนะ
เอาถ้าจริงๆอะล่ะถ้าเราคุยเรื่องจริงมันมันตองหนึ่งก็คืออยุธยา
อยุธยานะ
อยุธยามีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วมาลองด้วยก็คือสุพรรณนครปฐม
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่างทองนี่ยังน้อยมาก
อ่างอ่างทองน้อย
ใช่ถ้าจริงๆอะนะ
นะ อ่าฮะ
อย่างอยุธยาอย่างอยุธยามาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อกั่นหลวงพ่อ
อืม
ไล่ลงมาตั้งแต่สมสมเด็จพระวรรณรัตน์
อืม
สมัยก่อนเลยสมเด็จพระนเรศวรไล่ลงมาเป็นเลยแล้วเขาว่ากตศิลาก็คือวัดประดู่นายทรงธรรมอยู่อยู่ที่อยุธยา
อืม อืม
คือคือ
อืม
เอ่อสรรพวิชาก็อยู่ที่อยุธยาแล้วกำการเอ่อเกจิอยุธยาก็เลยมีเยอะ
อยุธยา มีเยอะ
มีเยอะ
อ๋อแล้วแล้วสมัยเมื่อก่อนอาจารย์ว่าเขาเขาถ่ายทอดวิชากันเขาไม่ค่อยเร็วห่วงวิชาใช่ไหม
โอ้สมัยก่อนหวงมากกว่าสมัยนี้
ห่วงกว่าใช่ไหม
หวงกว่าสมัยก่อนไม่มีการตำรานี่น้อยมากที่จะได้เห็นกัน
อ่า อ่าฮะ
ต้องไปอยู่อุปถากอุปถัมภ์กันเป็นเป็นปี
อ๋อ
เพราะผมเอาอายุตัวอย่างสมัยผมไปเรียนเนี่ย
อ่าฮะ
แม้ผมอายุยังน้อยจริง
อืม
ผมไปเรียนกับพระเก่าๆนะอายุเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นตำราท่านแต่ใช้ในการบอก
อืม
ในการบอกจดจำและจดจำเนี่ยภายสมมุติว่าให้คาถามา
ครับ อ่าฮะ ครับ
บทหนึ่ง
อืม
บทหนึ่งเนี่ยเรามาท่องเนี่ยเราเขาไม่ให้มาบทนะเขาให้มาสองท่อน
ครับ อืม
แล้วเรามาท่องแล้วไปเอาต่อ
อืม
บอกปากเปล่าไปท่องเงี้ย
อืม
ภายในระยะสมมติว่าบทนี้อาจจะสั้นภายในอาทิตย์อาจจะท่องได้
ครับ
แต่ท่องได้ภายในอาทิตย์ไม่คิดว่าจะจบวันนั้นนะ
อืม
ภายในหนึ่งปีเนี่ยเขากลัวเราลืมเมืองเขาก็จะถามว่าเฮ้ยบทนี้ลองท่องให้ฟังสิ
ครับ อืม อืม
เฮ้ยหายบทหนึ่งว่าหายท่อนหนึ่งแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ให้เรา
อ่า อ๋อไม่ได้ให้
มันเป็นมันเป็นเคล็ดวิชาเก็บตก
อ๋อ
ก็เลยต้องบอกแล้วเขาดูการการไปมาหาสู่
อ๋อคือคือขยักไว้ว่างั้นเถอะ
ใครอยากไว้กับอีกอย่างก็คือเคล็ดวิชาก็คือหัวใจ
โอ้ หัวใจ
หัวใจในตัวคาถาตัวนั้นน่ะเพราะว่าในตำรับตำราโบราณเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ในใบข่อยเนี่ย
ครับ
ยันเนี่ยจะอยู่หน้าหนึ่ง
ครับ
บางทีเนี่ยครูบาอาจารย์สมัยก่อนเอายันไว้หน้านี้
ครับ
เล่มนี้
ครับ
เอาคาถาเสกไว้อีกเล่มหนึ่ง
อ๋อ
เอาเอาหัวใจเคล็ดวิชาไว้อีกเล่มหนึ่ง
อ๋อ
เขาจะไม่บอกเล่มนี้เล่มนี้
ครับ
และถ้าเล่มนั้นภายในสามเล่มนี้หาย
อืม อืม
คุณก็จะได้แต่ยัน
อืม
ได้แต่ยันตัวเสกไม่มีแต่ถ้าสองเล่มหายอยู่สองเล่มยันกระเสกแต่ไม่มีหัวใจ
ฮะ ครับ อืม อืม อืม
เนี่ยมันก็เลยมันก็เลยว่าถ้าได้จากปากครูดีที่สุด
อ๋อนะฮะแล้วก็ต้องไป
โอ
ถ้าถ้าพูด้ถ้าพูดภาษาทั่วไปก็เที่ยวไร้เที่ยวคือ
ใช่
นะไปไปมามาตื้ออ่า
ตื้ออย่างนั้นน่ะใช่ตื้อแต่สมัยก่อนที่ครูบาอาจารย์คือเขาเขาอยู่กันด้วยกัน
ฮะฮะ อืม อืม
สมัยก่อนก็คือเหมือนลูกหม้อกันใช่ไหม
ครับ
คือถ่ายทอดกันเป็นช่วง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 กันมา
อื
เหมือนเหมือนเรายกตัวอย่างเหมือนหลวงพ่อพ่อเงินวัดดอนเยหอมถ่ายทอดให้พ่อแช่มพอหลวงพ่อแช่มมาหลวงพ่ออวยพร
ม อ่าอ่า
มันจะเป็นทอดทอดทอดกันมาอย่างนี้
อ่าฮะ
เหมือนกันหลวงพ่อจงมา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 สไตล์คือสไตล์เป็นเอ่อ
เออ เออ
step ของเขา เขาจะเขาจะถ่ายคือถ้าไปมาหาสู่คนสมัยเนี้ย
เออ อืม
ก็คือได้
อืม
ได้ได้แค่ว่าเออเป็นครูบาอาจารย์แต่ถามว่าในในตำรับตำราเนี่ยอาจจะได้ไม่หมดหรอก
อืมจริงๆบางทีมันก็ข้ามวัดด้วยนะ
ไม่หมด ใช่
นะไม่ได้อยู่ในวัดเดียวกันนะนะอย่างอย่างถ้าถ้าพูดถึงในปัจจุบันเราจะเห็นหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะที่เป็นสายหลวงพ่อจงแต่จริงๆหลวงพ่อแม้นก็ไม่ได้เป็นลูกหม้อ
ใช่ ครับ ครับ ใช่แต่แต่แต่ท่านได้ได้ได้มา
นะ อืม
ได้มาศึกษาในในช่วงหลวงพ่อจงยังอยู่
อ่าได้มาคือคือท่านมาที่วัด
เออยัง ยังมายังไปแล้วบุญบุญสัมพันธ์
อ่ายังมาไป เออ
บุญสัมพันธ์กัน
อ่าฮะ
ก็เลยได้ได้
ได้
ได้
อันนี้ก็อยู่ในสายหลวงพ่อจงอย่างเนี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
คือไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ในวัดมาก่อนแต่ว่าก็ไปไปมามา
ใช่ ใช่ก็เหมือนเหมือนตำราในการตำราวัดเอ่อเอ่อวัดเอ่อสมัยก่อนพ่อหยอด
อืม อืม
วัดแก้วเจริญเนี่ย
ครับ
ก็หลวงพ่อหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อย่างเงี้ยก็เหมือนกันเอ่อไปเรียนจากพ่อหยอดแล้วว่าพอวันข้างหน้าเอ่อวัดเนี้ยพอไม่ต้องการที่ก็ต้องไปเอาวิชากลับไปวัดนี้อีก
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
เหมือนกันในการโยนวิชากันแต่สมัยก่อนเขาจะโยนกันอย่างนี้แต่สมัยเนี้ยปิดบังกันมาก
อ๋อ อื ม อ๋อ อ๋อนะฮะเออ
ใช่ปิดบังกันแล้วก็แล้วก็หลายๆที่หลายๆทางก็เหมือนกันไปขอข้ามกันไปอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างอย่างอ่าหลวงหลวงพ่อคำนวณก็สายหลวงพ่อหยอด
พ่อหยอดครับว่านั้นอยู่กันมา
อ่าฮะนั่นอยู่กันมา
อยู่กันมาใช่
นะฮะอยู่กันมา
เพราะสมัยก่อนเนี่ยเกจิอาจารย์เนี่ยเขาเขาจะฝากกัน
ครับ อืม
ฝากกันอย่างอย่างอย่างโยมอาจารย์
อืม
โยมอาจารย์เอ่อเป็นรุ่นพี่
ครับ
เราก็ต้องถามว่ามีรุ่นน้องที่ว่าดีเก่งแบบนี้ไหมหรือต้องการจะฝากก็เอาไปฝากอีกองค์หนึ่งเอาผมไปฝากกับคนนู้นคนนี้อีกเฮ้ยเนี่ยพอไปได้ไปเรียนต่อกัน
อ๋อ
ไปเรียนแต่เขาเขาต่อกันแบบนี้
ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ไปแบบดุยดุยดุยไปเลยอย่างเงี้ยไปขอเลยไม่รู้ใครคือใครก็ไม่รู้อ่ะ
อ่าฮะ ไปขอเลย ไม่รู้คือใคร
ใช่
นะไปถึงก็นะจะไปขอ
ขอตัวนั้นตัวนี้มาเลยใช่
ขอเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไม่ไม่รู้ที่มาที่ไปเอ๊ะเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ใช่ ผมไปโหผมผมก็จะได้จากครูบาอาจารย์สมัยก่อนเที่ยวมาเที่ยวไปเป็นปีนะ
ครับ
เป็นปีฝ่าท่านจะให้มาคาถามาแต่ละบทแต่อะไรอ่ะมาสมัยก่อนผมจะเน้นเรื่องการรักษามากเพราะสมัยก่อนนะเอ่อประประเทศไทยอ่ะ
อืม อืม ครับ
มันอยู่กับการรักษาด้วยแพทย์แผนโบราณ
อืม
การเป่านู่นเป่านี่เป่าในการใช้คาถาเป่า
อืม
ผมก็ไปศึกษามาเพราะว่าเราสงสัย
อืม
บางคาถาในสมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ในเขตของสุพรรณเนี่ยตาแดงมันเยอะพอหน้าน้ำเนี่ยตาแดงเยอะ
อืม ตาแดงเยอะ
ก็พ่นตาแดง
เออเออ
พ่นตาแดงผมไปเรียนผมก็ไปศึกษาเพราะมันอยากรู้โยมเป่าที่หน้าแข้ง
เออ เออเออ เออ เออแต่ไป
เอาน้ำเป่าที่แต่มันหายที่นี่
หาที่ตายที่ตาเออ
หายใช่ไอตัวกระถามคืออะไรวะไปศึกษามันเป็นคำพูดเรานะโยมแต่มันเป็นคำพูดทะลึ่ง
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
มันก็เลยมันก็เป็นคำพูดทะลึ่ง
อืมอืม
โอ้มันหายได้
อืมอืม
ผมก็ยังงงเออแปลกเนาะ
อ่าอ่าฮะเออเออ
มันแปลก พวกนี้เออมันเป็นคำแต่มันไม่ได้เป็นบาลีเป็นอะไรก็คือเป็นภาษาไทยเราพูดเนี่ยแหละ
อ๋อ
มันเป็นคำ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 
อ๋อ
คำคำแต่ว่าเออเป็นคาถาสมัยก่อนคาถาเนี่ยมันไม่ได้มีบทยาวหรอกเป็นนิดเดียวนิดเดียวที่เขาใช้กันสำเร็จ
อืม อืมอืม
แต่ด้วยด้วยเอ่อท่านมั่น
อืม
มั่นในตัวคาถาตัวนั้น
อืม
มันก็เลยว่าเออเออใช้ได้สำเร็จ
ครับอืมวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเราเลือกเราเลือกมุมตรงนี้เพราะว่าเห็นภาพของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยด้วย
ใช่ ครับ
นะท่านจะเห็นนะด้านหลังนะครับนะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเนี่ยพระอาจารย์ก็มีรูปของหลวงพ่อเนียมเยอะ
ใช่ใช่
ทำไมถึงมีรูปหลวงพ่อเนียม
สมัยก่อนเราอยู่สุพรรณ แล้ววัดผมวัดที่ผมบวชเนี่ยมันเป็นเครือข่ายของพ่อเนียมวัดน้อยแต่เราไม่ทันท่านหรอกแต่ด้วยเราชอบในปรมาจารย์สุพรรณ
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ
ที่หนึ่งแล้วเราอยู่ในในจุดนั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้ววัดที่ผมอยู่ก็คือวัดชีวขาวเนี่ยเป็นเป็นวัดก็หลวงพ่ออ่ำวัดชีวขาวพ่ออ่ำเนี่ยท่านมีศักดิ์เป็นหลานพ่อเนียมวัดน้อย
อืม อ๋ออืม
ตำรับตำราท่านก็ตกมาอยู่
อืม
อยู่นี่
อืม
แล้วก็เหมือนเราเราก็เลยศรัทธามาซึมมาตั้งแต่สมัยนั้น
อ๋อนะฮะ
ซึมในสมัยนั้นเพราะสุพรรณเนี่ยเยอะมากเกจิอาจารย์เยอะมาก
เยอะมากแล้วก็สุพรรณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุมงคล ส่วนใหญ่จะทำเองด้วย
ใช่อ่าเป็นเนื้อตะกั่ว
เออ
เนื้อดิน
เนื้อดิน
ทองเหลือง
ทองเหลือง
ถ้าสมัยก่อนก็ยกกันเนื้อตะกั่วต้องพ่อเนียม
อืม อืม
ดินมาพ่อโหนง
อืม
ทองเหลืองมาพ่อโบ้ย
อืม
เขาเขาเขาทำกันอย่างนั้น
เนี่ย แล้วก็เป็นแบบโบราณ
โบราณ
งานโบราณทั้งหมดเลย
โบราณเทเอง
เออเทเองทำเอง
การเทเทตะกั่วมันก็ใช้ใช้ในการหลักการของการหุงประหลอด
อืม
หลวงพ่อเนียมก็มีหลักการหุงประหลอดก็คือเอาประหลอดมาหุงฆ่าเชื้อด้วยตะกั่วผสมเทลงไป
อืม อืม
เทลงไปพระท่านไม่สวยแต่ว่าพุทธคุณหลักสวยมาก
อืม เออ
พุทธคุณท่าน
เออก็ก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นแนวโบราณก็เขาจะเน้นเน้นเรื่องของอ่ามวลสาร
ใช่เด้อ
เน้นเรื่องของพิมพ์แต่ว่าไอ้ความสวยงามเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เน้น
ใช่ ไม่ไม่เน้นเขาเน้นพุทธคุณ
อืมฮึ
สมัยก่อนแจกด้วยศรัทธาและพุทธคุณ
อืม
เพราะเขาไม่ได้เน้นเป็นพาณิชย์แล้วหนึ่งมันไม่มีมันไม่เหมือนเหมือนสมัยนี้แล้ว
ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้
อืม
สมัยก่อนสมัยก่อนทองลุงทองเหลืองผมก็เทเอง
อืม
ผมเทเอง
อ๋อเมื่อก่อนอาจารย์พระอาจารย์ก็เทเทเองอ๋อ
เทเทเองเพราะหลักสูตรเรียนมาเทเองอยู่ตรงนั้นก็คือเทเองเทจากตะกั่วมาก่อน
อืมฮึ ครับ
ตะกั่วหัดเทตะกั่วมาก่อนเพราะเราศึกษาจากพ่อเนียมในตำราตำรับตำราพ่อเนียมเทตะกั่วมาก่อน พอเทตะกั่วมาอ่ามาทำเนื้อดิน
อืม ครับอืม
เนื้อดินเริ่มยากขึ้นหน่อยถามว่ายากเนี่ยยากในการเผา
อืม อืม
ถ้าเผาไม่ดีระเบิดหมดเลยใช่
เหรอ อ๋อมันมันมันผิวมันจะจะไม่ไม่เนี่ยนะมันระเบิด
ใช่มันระเบิดอ่ะ
อืมอืมอืม
พอเราเหมือนเหมือนพอเราไอ้จะดีๆพอเราใส่เหมือนเราทอดไข่ดาวอ่ะ
อ่าอ่า
พอใส่ไปแล้วมันระเบิดตุ๊บแตกหมดแตกหมดถ้าไฟไม่ดีอุณหภูมิไม่ได้ไฟไม่ดีขยันนะ
อ่า อ่า
มันไปหมดแล้วต้องอยู่กับมัน
อืม อืม
แล้วยากที่สุดคือทองเหลืองก็คือการการการดู
อืม
การทำเตาการดูเนื้อการดูผสม
อืม
เข้าไป
ครับ
ในการทำในสมัยนั้น
อืม
ศึกษาหมดเพราะหลังๆเรามาอยู่นี่เวลาเราเราไม่มี
ครับ อืม ครับ อืม
เราไม่มีกับ สถานที่นู่นนี่นั่นน่ะ
ครับ
เราก็เลยไม่ได้ทำ
อืม
ไม่ได้ทำแล้วก็มาเป็นวัฒนาการในการโรงงานเริ่มมี
อืม อ่าตอนหลังก็เป็นงานโรงงานทั้งหมด
ใช่ใช่เป็นงานแต่ว่ามันก็เน้นโบราณหน่อยหน่อย
นะ อ่าหลวง ตอนเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยเราเห็นรูปหลวงหลวงพ่อเนียม
ครับ
นะรูปนี้จริงๆเนี่ยไม่มีรูปถ่ายไหมฮะ
ไม่มีรูปถ่ายท่านจะเป็นรูปนอน
รูปนอนก็คือรูปนู้น
รูปรูปนอนรูปนู้นรูปนู้น
นะมีรูปเดียว
รูปเดียวถ่ายตอนท่านเสีย
รูปเดียว ตอนท่านเสียคือคือนอนสายญาติ
ใช่ นอนสายญาณ
นะ
ในสายญาติ
อ่าฮะนอนสายญาติส่วนนั่งเนี่ยเขาเป็นภาพวาด
ใช่ เป็นภาพวาดเป็นภาพตัดต่อ
อ่าฮะ
คือตัดเอาเฉพาะ ท่อนที่ท่านเสียมาแล้วก็เอามาใส่ตัว
อ้าว อ่าฮะ
องค์ท่าน มาใส่องค์ท่าน
อ๋อ อ่าฮะแต่แต่ภาพวาดนี้ก็นานอยู่
ภาพวาดเนี่ยผมผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าวาดจะมานานหรือเปล่านะ
ครับ
จากการสันนิษฐานน่ะแต่จริงๆผมจะได้มาจะเป็นรูปนอนเนี่ยที่ผมไปได้ที่วัดมา
อ่าฮะ อ๋อ
ที่วัดมาสมัยก่อนจะเป็นภาพขาวดำ
นะ เอาเถอะ
ใช่
นะขาวดำ
ใช่ใช่เพราะสืมัยก่อนผมไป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 ไหว้บ่อยเพราะว่า
อ ม ครับ
วัดผมจะห่างจากพ่อเนียมเนาะใกล้
อืม
ถ้าคุยจริงๆสิบนาทียี่สิบนาทีก็ถึงแล้วขับรถอ่ะ
พ่อเนียมนี่เอ่อท่านดังอะไรบ้าง
ก็ที่จริงอ่ะท่านด้วย ภาวะสภาวะจิตท่าน
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคือ งบน้ำอ้อย
อืม
เสียนและเสียนโล้นเสียนแหลม
ครับ
ที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มาตะกรุด
อืม อืม
แต่ด้วยได้ได้ก็คือเป็นพระเนื้อตะกั่ว
อืม
ของสุพรรณแต่ถ้ามีชื่อเสียงก็คืองบน้ำอ้อยลูกสะกด
อืม
ลูกงบน้อยเนี่ยคือหลักหลักล้านแน่ๆที่ที่จะเจอกัน
ครับ
ในการซื้อหากัน
อืม
แล้วก็เป็นเสียนและเสียนโหลนเสียนแหลมพระประธานพิมพ์พระประธานเนี่ย
ครับ
ที่ที่ที่ท่านทำแล้วก็หลักอื่นเขาก็ก็ก็มีแต่น้อย
อืม อืมสุพรรณตอนยุคเก่าเนี่ยถ้าพุทธคุณเขาก็จะเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน
โอ้เหนียวแคล้วคลาดคงกระพันกัน
อ่ากัน
เพราะสุพรรณมันเป็นดงนักเลง
ดงนักเลง
แต่จริงๆอ่ะหลวงปู่แกเสกด้วยเมตตางบน้อยที่เป็นเมตตา
อ๋อ
เป็นเมตตาเป็นกันเพราะว่าประวัติเนี่ยโอ้ยอภินิหารของพ่อเนียมท่านเยอะถ้าสมัยพ่อปานไปขอเป็นลูกศิษย์อ่ะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ด่าสาดเสียเทเสีย
อ๋อ
ได้ไปแล้วอภินิหารท่านเนี่ยเจอมาเสกนุงเสกน้ำให้ตักน้ำมาเอาไปแล้วเทไม่ออกอ่ะ
อืม
แล้วบ่อน้ำมนต์ท่านท่านเป็นลูกศิษย์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
อืม
ได้กล่าวประวัติกล่าวว่าใช่
อืม
ประวัติกล่าวว่าใช่เพราะว่าท่านทำตำราเดียวกันในการจานแผ่นหินแผ่นตะกั่วโยนทิ้งไว้หน้าวัด
อืม
แล้วให้ไปเอาน้ำมนต์ตรงนั้นมาใช้
อืม
ทุกวันนี้คนก็ยังนิยมไปเอาน้ำมนต์หน้าวัดท่านมาใช้อยู่นะ
อืม
ไปเอากันไปเอามาใช้
ครับ
สมัยก่อนโอ้สมัยก่อนคลองนั้นพระพุทธเจ้าหลวงรอห้าเสด็จประพาส
อืม
สุพรรณผ่านเพื่อจะเข้ากราบวัดพ่อเนียมแต่ผ่านวัดหลวงพ่อเนียมไปไปแล้วไปอีกยังไม่เจอท่านเลยนะ
อืม
เพราะว่าท่านบังไว้ไม่ให้ขึ้น
อืม
เพราะว่าหมาแมวมันเยอะสกปรก
ครับ อืม
ขับผ่านสองรอบสามรอบยังไม่เห็นท่านบังไว้
อืม อ๋อไม่ให้พระองค์ท่านเห็น
ไม่เห็น
นะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเห็นก็จะขึ้นนะแล้วก็
ขึ้นเพราะท่านท่านตั้งใจแล้วท่านตั้งใจแล้วว่าจะขึ้นนมัสการพ่อเนียมแต่ว่าด้วยพ่อเนียมท่าน
เออ อืม ครับ
หมาแมวเป็ดไก่มีขี้กุฏิเลอะหมด
เอออ่าฮะฮะอืมอ่าฮะฮะ
บ้านนอกอะนะ ก็ไม่อยาก
ก็ไม่เหมาะกับการต้อนรับ
ใช่
อืม
คราวนี้ไอ้ของที่จะพระราชทานเนี่ยก็เลื่อนล่องลงไปถึงวัดแก้วตะเคียนทองวัดตะค่า
อืม ครับ
เพราะว่าวัดตะค่ายังมี
อืม
มีเรือพระที่นั่งมีพายมีบาทมีของรอห้าพระราชทานให้สมัยหลวงพ่อ
อืม ครับ อืม
ไว้ที่วัดนั้น
อ๋อ
ไว้นั้นเลยเป็นเป็นในนั่นไปเพราะว่าประวัติพระเนียมอภินิหารท่านเยอะอยู่ในสุพรรณน่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ใช่
อืมนะฮะฮะหลวงหลวงพ่อเนียมนี่ก็ถูกกล่าวขวัญนะแล้วก็เอ่อพระอาจารย์ก็ศรัทธา
ครับ
นะถึงจะไม่ทันแต่ว่าก็ได้นะได้เอ่อศึกษา
ใช่
นะในเรื่องประวัติเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะฮะ
ใช่ประวัติอ่าอ่าตัวคาถาเลขยันต์ต่างๆ
อืมฮึ
ที่ได้ได้ได้มา
อืม